สวัสดีครับพวกผมโต้นะ OPTO Channel นะฮะอ่าคลิปนี้นะฮะก็เป็นวันที่สองกันยายนนะฮะวันนี้นะจะมาทำโปรโมชั่นนะฮะของเดือนกันยายนนะครับผมจะพยายามทำโปรโมชั่นนะของแต่ละเดือนนะครับให้เยอะที่สุดนะครับโปรโมชั่นของวันนี้นะฮะอ่าของเดือนนี้เฉพาะเดือนกันยายนนะครับจะเป็นแมคโครรุ่นอ่า Huina หนึ่งห้าห้าศูนย์นะฮะสิบห้า Channel นะฮะเป็นอ่าบุ้งกีเหล็กนะสเกลหนึ่งต่อสิบสี่นะฮะเป็นตัวท็อปตัวยอดนิยมนะฮะสำหรับตัวนี้ครับราคาโปรโมชั่นขอแจ้งราคาก่อนเลยนะปกติเขาก็ขายกัน พันสี่ พันห้าร้อย นะฮะตัวนี้นะฮะราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะนี่คือราคาโปรโมชั่นของเดือนกันยายนนะฮะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับท่านใดสนใจนะสามารถติดต่อผมได้สามช่องทางหนึ่งโทรสองไลน์สามผ่าน Facebook นะฮะติดต่อมาได้สามช่องทางสินค้าที่คุณจะได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีอะไรบ้างนี่เลยครับผมนะ เดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟังเลยนี่คือแกะกล่องเลยนะฮะไปถึงบ้านพี่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะนี่คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ได้อะไรบ้างนี่ แมคโครหนึ่งคัน นะครับด้านหลังจะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่ นะครับเป็นหัวชาร์จ ยู เอส บี นะฮะ ยู เอส บี หนึ่งเส้น นะครับมีแบตเตอรี่นะฮะนี่เกต เจ็ดจุดสอง โวลต์นะในการชาร์จหนึ่ง หนึ่งอ่าหนึ่งก้อนแล้วก็รีโมทนะสิบห้า Channel Control ไร้สายนะครับสำหรับรีโมทตัวนี้ นะครับสินค้าที่ได้ก็จะเป็นตัวนี้เลย นะครับ และที่สำคัญนะฮะทางร้านนะฮะโปรโมชั่นของเดือนกันยาที่บอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับแถมสติกเกอร์แคทด้วยนะหนึ่งแผ่นมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะฮะแถมให้ด้วยนะฮะรวมแล้ว เซตนี้ที่ได้ไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้บุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็ก เห็นไหมฮะบุ้งกีเนี่ย นะเป็นบุ้งกีเหล็ก อ่านะฮะติดตั้งสติกเกอร์แคทอะไรเรียบร้อยนะฮะแบตเตอรี่อยู่แบบนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะ test การใช้งานให้ดูนะครับว่าสินค้าตัวเนี้ยนะครับมันดียังไงแล้วก็ขายดีประจำปีนะขายดีสุดแล้วนะฮะในปีนี้ นะครับ เบอร์สวิตช์อยู่ที่ใต้นะฮะจะมีเสียงและก็มีไฟนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะยกได้ไหมครับ อ่าตัวยกจะมีตัว limit อยู่นี่ครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะสามารถยืดเข้ายืดออกได้นะฮะของตัวเขาเรียกว่าตัว arm นะครับ ส่วนตัวนี้นะฮะ ก็สามารถตัก ตักทรายได้นะฮะเห็นไหมครับเป็นระบบเฟืองนะฮะจะมีดังเก๊กๆหน่อยๆนะครับลักษณะอย่างนี้ถ้าดังเก๊กๆแล้วก็อย่าไปฝืนมันนะครับ อ่านะครับหมุนนะครับรอบตัวได้สองรอบนะฮะ นี่ครับหมุนรอบตัวได้สองรอบ นะนะฮะหมุนจะหมุนได้ประมาณสองรอบนะครับ นี่นะครับปุ่มนี้นะปุ่มต่อไปนะตัวนี้นะครับเป็นการปิดเปิดไฟ นะครับปิดเปิดไฟ นะครับตัวนี้เป็นการเดิน เนี่ยเดินหน้าถอยหลังเห็นไหมฮะ อ่าน้องๆเล่นได้นะฮะสำหรับตัวนี้ครับเดินหน้าถอยหลังแบบนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับเป็นปุ่ม demo นะฮะถ้าเรากดปุ่มตัวนี้ปุ่มเดียวนะฮะเหมือนเรากดให้เด็กๆดูนะครับ กดปุ่มเดียวนะฮะตัวแมคโครก็จะเล่นเองลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่ไม่ได้บังคับ นะของรุ่นนี้นะครับ ราคาโปรโมชั่นนะจาก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะลดเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ เอาโปรโมชั่นถึงแค่สิ้นเดือนกันยายนนี้นะฮะโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้เท่านั้นนะครับมันจะเล่นเองแบบนี้เลยนะฮะเราไม่ต้องไปทำอะไรนะเพื่อจะกดให้น้องๆดูนะครับนี่ฮะยก arm ยกอะไรครบทั้งสิบห้า channel นะสิบห้า channel ก็คือสิบห้าคำสั่งหรือว่าสิบห้าอย่างในการสั่งงานเขานะครับอ่ะเหมือนเราอยากจะเล่นเราก็มากดเล่นได้เลยนี่ฮะมันก็จะอยู่การทำงานของฟังก์ชัน demo นี่ครับ นี่ฮะยกขึ้นยกลง นี่ฮะ โยกเอวก็ได้แบบนี้นะฮะ อ่าล้างล้อครับ นี่ฮะโยกเอว นะบุ้งกีเป็นบุ้งกีเหล็กนะฮะสำหรับตัวนี้ นี่ครับ โยกได้แบบนี้เลย นี่ฮะ คุ้มมากครับราคานี้ฮะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะฮะแถมสติกเกอร์ แคท นะครับที่ชาร์จแบตก็คือง่ายๆซื้อแค่ฐานรีโมทใส่สองก้อนแค่นั้นก็จบแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับการอัปเกรดนะฮะมันสามารถเปลี่ยนรีโมทตัวนี้นะครับเป็นรีโมทนี่นะครับเป็นรีโมทอนาล็อกนะฮะก็คือว่ามันจะบังคับง่ายกว่าเดิมอีกนะครับจากที่เรากดปุ่มตัวนี้นะฮะในการที่จะยกเนี่ยก็มาใช้ตัวนี้แทนนะครับวิธีการเล่นง่ายๆนะครับอ่าเราปิดอ่ารีโมทตัวนี้นะฮะผมวางไว้นี่นะครับไม่ได้ใช้งานเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็มาเปิดสวิตช์ตัวใหม่ นะครับ รอมันจูนสัญญาณ นะแป๊บนึงนะครับอ่านะจูนสัญญาณได้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เล่นได้เลยนะฮะเราก็ทำการโยกตรงนี้แทนเห็นไหมครับนี่ฮะ นี่โยกออกโยกเข้า นี่ฮะ มันก็จะบังคับเหมือนกับแมคโครคันจริงเลยคราวนี้ฮะเป็นการบังคับผ่าน joystick control ลักษณะอย่างนี้ นะครับเดินหน้าก็จะเป็นปุ่มล่าง แบบนี้ นะครับเนี่ย นี่ครับแบบนี้เนาะ นี่ขึ้น นี่ลงนี่ฮะนี่หมุน นี่นะครับ นี่ลงนี่ขึ้นนะครับ นี่ตัก นี่ยืด arm นี่ฮะนี่ หด arm ครับแบบนี้เนาะ นะครับส่วนปุ่ม demo นะก็ใช้งานได้ปกติ นะครับ อ่านี่ครับเพิ่มตอนนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะในการเพิ่มของชุดนี้นะฮะเราสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตอาจากแบตเตอรี่นิกเกตนะครับเป็นแบตเตอรี่อ่า LiPo นะหรือว่าลิเธียมโพลีอ่าแบตเตอรี่ลิเธียมไลออนนะครับ สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะฮะตัวนี้นะครับก็จะแรงกว่าเดิมและก็เล่นได้นานแบตตัวนี้นะฮะสามารถเล่นต่อเนื่องได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีกับการชาร์จเต็มๆหนึ่งครั้งถ้าเป็นแบตเตอรี่เดิมนะฮะก็จะเล่นได้ประมาณ สิบห้า นาที นะครับแบตเตอรี่เดิมแบบนี้ชาร์จเต็ม ใช้ได้ประมาณเล่นได้ประมาณ สิบห้า นาทีแต่ถ้าตัวนี้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีก้อนละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็นแบตเตอรี่อ่า LiPo นะฮะหรือว่าลิเธียมไลออนนะครับ นะเล่นได้เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ความเร็วของเขาก็จะเร็วกว่าเดิมหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าโวลต์น่ะจะมากกว่านะฮะและมิลลิแอมป์ก็จะเยอะกว่าเล่นได้นานขึ้น นะราคาในสุดเล้านะฮะราคาเล้าใจเลยครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะของแถมเพียบครับ ค่าส่งทั่วไทยร้อยเดียวนะค่าส่งทั่วไทยหนึ่งร้อยบาท นะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ดูอยู่อย่าลืมกดถูกใจอย่าลืมกด subscribe นะฮะกดติดตามช่อง OPTO Channel ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะคลิปนี้ไปแล้วนะฮะ สนใจกดมาสั่งซื้อได้เลยครับสวัสดีครับ